กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน420 บาทนะกับเกม Fortune Ox นะไปที่ bet 10 บาทกันเลยดีกว่านะกับพี่วัวทองของเรานะ10 บาท แน่จะเอา9 บาทเฉยเลยกูวันนี้มา โอ้โหโอ้โหซองแดง ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไปเรื่อยๆ โอ้ยเหี้ยโอ้ยเดี๋ยวยังไม่แตกกูเลยจะบ้าตายโอ้ยห่า ไปส้มจังหวะนี้วายมาไม่ได้อะไรเลยอู้วายมาจังหวะนี้สวยจัด230มา โอ้โหสวยนะสวยนะสวยจริงเปลี่ยนเป็นทองจะสวยกว่านี้มา ประทัดลูกรักประทัดลูกรักแล้วก็เหงา แหมพี่วัวทองของเรานะ ขอทองสักทีได้ไหมล่ะ ไม่ค่อย ได้เยอะนะพี่วัวทองนะเฮีย กูจะบอกว่าไม่ค่อยแตกแต่ปั่นพี่วัวทองก็ได้อยู่แหละแต่บางทีไอ้ไม่ปั่นเสียก็มีนะแต่ว่าปั่นบางทีก็ปั่นไม่ค่อยได้ไม่ใช่ไม่ค่อยได้หรอกปั่นไม่ค่อยขึ้นมันไม่ feel เหมือนมาจองมาจอง มันไม่ค่อยขึ้นเหมือนมาจองบางทีปั่นมาจองแล้วมันได้ มาจองแล้วมันขึ้นไปกว่าว่ามันคูณไงอันนี้มันตายตัว บางทีมาจองแล้วปั่นทุน bet 10 บาทอย่างเงี้ยbet 20เงี้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ละทองขอได้ไหมล่ะทองนะขอได้ อุ้ยเลยอุ้ยเลยเรานี่อุ้ยเลยไม่เอาได้ไหมส้มเอาทองเมื่อกี้ โอ้โหเฮีย กูคิดแล้วเฮียมาอันเดียวด้วยโอ้โหห่าเอ้ย โอ้โห มาสัก3-4 แถวโอ้ยห่าเอ้ยมาเส้นเดียวไอ้ชิบหาย โอ้โหกูยอมเลย แล้วกว่ามันจะกระโดดให้กูนะลูกพี่กูเนี่ยโอ้โห ขาหักขาหักไงไม่รู้กูต้องตีไปกี่ทีกว่าจะกระโดดให้กูได้โอ้โหมา400โอเคยังได้อยู่ มีบ้าง สุดเลยกูไอ้เหี้ยส้มมาเมื่อกี้เส้นเดียวกูคิดไว้แล้วว่าแบบเอ๊ะไอ้เหี้ยมาไม่นะมาไม่นะไอ้สัตว์ จบที่ส้มไงส้มรับจบโอ้โหสลัดผัก วายโคตรสวย มา ขอทองให้พี่สักทีที่ประดุมพ่อยอดชาย ทองแดงก็ได้นะ ไม่ก็อันนี้แหละกล่องทอง อะไรก็ได้แหละตัวแพงๆน่ะสักทีสินะ เฮ้ยแต่จะว่าไปเราก็ไม่เคยได้นะทอง เราก็ไม่เคยได้นะทองนะมา ประทัดก็ได้มาคูณ10นะประทัดก็ได้นะคูณ10ว่าไม่ได้เลยนี่ทองนี่แหละทองทองของพี่เฮ้ยเหี้ยโอ้โหขาดเดียวอุ้ย โอ้โห ขาดอันเดียว โอ้โห โอ้โห bet 20โอ้โห โอ้โห bet 20ดีกว่ามา มันขาดอันเดียวโอ้โห อะไรวะไอ้เหี้ยถ้ามาครบทุกตัวนี่เมื่อกี้มันเท่าไหร่นะ900ใช่ไหม ถ้ามาครบทุกตัวก็จะเป็น 1,000 และ 1,000 มันจะคูณ10ไอ้เหี้ย 11,000 เลยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สับขาลอกนะไอ้สัตว์ โอ้โห สันดานหมาสลัดผัก โอ้โหนี่วัวหรือควายเนี่ย แน่ โอ้โหเหี้ยกูคิดว่าจะกระโดดนะเมื่อกี้นะ ไอ้ห่าเอ้ยโอ้โหอ้าวมึงอึ้งเลยสัตว์ ไป ไปชีวิตยังไม่สิ้นยังดิ้นกันต่อเรามาดิ้นกันต่อไอ้สัตว์ ไปโอ้โหส้มโอ้วายสวยนะ มันไม่ค่อยไหล จะว่ามันไหลก็ไม่ได้แหละมันไม่เหมือนพวกแมวพวกมาจองพวกสัตว์ถ้ำนะที่มันแบบแตกแล้วมันไหลลงแตกแล้วมันไหลลงไอ้นี่แตกแล้วก็หมุนแตกแล้วก็หมุนไง จะให้มันไหลก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ โอ้โหซองแดงก็สวย ไป ไปโอ้วาย โอ้โหเหี้ยเหงาใจเย็นถุงทองสวย ยีจะรูดกันอย่างเดียวเลยไอ้ห่านี่ ไป มา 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 มาแต่มาไอ้เหี้ยเสียก็เสียมาโอ้โหมา โอ้โหเหี้ยเหงาจัดเลยเหงาจัดเหงาเกินเหงาเกินเดี๋ยว โอ้โหเอาจริงไอ้สัตว์ ขอร้องโอ้โห ไม่แตกเลยวะ เหี้ย เอาเสียก็เสียเอา ไอ้ห่าเอ้ย โอ้โหทองแดง โอ้โห โอ้โหโอ้โหอะไรวะ เฮ้ยโอ้โห อะไรวะโอ้โหเหี้ย โอ้โห เหลือเท่าไหร่นะเมื่อกี้น่ะ โอ้โหเหี้ยพระเอกมาตอนจบเฉยเลยว่ะ โอ้โห โอ้โหเหี้ย อู้ทำไมทองไม่มาแบบนี้มั้งวะ โอ้เหลืออยู่40เห็นไหมนะ42ไอ้เหี้ยแตกมา2,000 2,042โอ้โหสภาพ พระเอกมาตอนจบ โอ้โหเหี้ยรูดกูชิบหายเลยกูไม่ปั่นต่อแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้แต่ได้อยู่แต่เหี้ยปั่น โอ้โหวัดดวงจัดเลยกูเมื่อกี้น่ะ พอดีกว่าเราได้แล้วเราต้องพอนะทุกคนนะ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับผม